90 1 2 3 action 1 2 3 action
ยิ้ม
action ทำหล่อดิ1 2 3 action ทำไมมันดำแต่ว่า
ยิ้ม ยิ้มโอ้หมดตึบ
กล้องมันดำหรือคนมันดำวะเนี่ย
หมดตึบเลย ยิ
กล้องมัน้ดำหรือคนมันดำวะเนี่ย
ม
พี่โอมน้องอามเล่นด้วย อามเล่นด้วยเร็ว อุ้ยขาวเลยเว้ยขาวเลยเว้ย ขาวไปปรับกล่องก่อนเว้ย
ยิ้มลูกยิ้ม
ยิ้ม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 เรียกยิ้มเหงียว
เงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว
เหงียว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 
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ดูพี่โอมเล่นไม่เรียกน้องเลย พี่โอมเรียกน้องอามเร็วๆน้องอามอยากเล่นด้วย น้องอามอยากเล่นด้วย น้องอามอยากจะลุกหน้างิ้วคิ้วขมอดแล้วเนี่ยคิ้วขมอดแล้ว
เย็นแล้ว
สัดดำเลยนี่สัดดำ ดูสัดดำด้วย สัดดำจะลุกไปเล่นรถแล้ว เที่ยวงานองค์พระดีกว่าเราปะ เที่ยวงานองค์พระกันไหมเอ้ยเล่นกล้องเป็นอะไรเนี่ย เที่ยวงานองค์พระกันไหม ไอ้ดำ ไอ้ดำมากล้อง
ปิง
ไอ้ดำมากล้อง ไป เล่นไมโครกับพี่โอม พี่โอมเล่นไมโครไม่เรียกน้องเลย เรียกน้องดำ .com หน่อยเร็ว น้องดำปื้อปื้อ น้องดำปื้อปื้อเร็ว น้องดำอยากไปองค์พระเนี่ยอยากจะลุกเดินลุกไม่ได้ลุกไม่ขึ้นเว้ย หนูไม่มีแรง หนูไม่มีแรง อยากไปเที่ยวองค์พระกับพี่โอมหนูไม่มีแรงเดินเว้ย ไปเป็นภาระคนอื่นเขาอุ้มเนาะเดี๋ยวเขาจะโยนทิ้งเนาะ เดี๋ยวเขาจะโยนทิ้ง ใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะโยนทิ้งเดี๋ยวเขาจะโยนทิ้ง ดอกแดกดอกแดก ดอกแดกดอกแดกดอกแดก โอ้พี่โอมไม่สนใจน้องเลย โอมเลี้ยงน้องหน่อยเร็ว เลี้ยงน้องหน่อยเร็ว เลี้ยงน้องหน่อยเร็วเลี้ยงน้องหน่อยเร็ว ดอกแดกดอกแดก กระเดวกระเดวเอาดิ้นกระเดวกระเดว ดิ้นเดวเดว ดิ้นเดวเดวให้2 บาทนะดิ้นเดวเดว ดิ้นเดวเดวให้2 บาท ดิ้นกระเดวเดวให้2 บาทแล้ว2 บาท2 บาทไปเที่ยวงานองค์พระ วันนี้ปิดงานแล้วโว้ย วันนี้ปิดงานองค์พระแล้ว น้องอามโตไม่ทันงานองค์พระเว้ย รอปีหน้าเนาะ รอปีหน้าเนาะ ไอ้ดำ ไอ้ดำหน้าตี ไอ้ดำหน้าตี งานองค์พระรอปีหน้าเว้ยน้องอามจะได้ไปไหว้องค์พระ งานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ เจดีย์ น้องอามดำ ดำ .com เอามุมไหนวะถึงจะขาววะ ฮะมุมไหนถึงจะขาววะ ต้องไปขัดสีใหม่แล้วเนี่ย ต้องไปขัดสีใหม่แล้วเนี่ย ไปเข้าร้านเคาะพ่นสีไปขัดสีใหม่ เข้าร้านเคาะพ่นสีไป พ่นสีรถยนต์ พ่นสีรถยนต์ พ่นสีรถยนต์ไป ดอกแดกดอกแดก ตัวเองกินข้าวยัง หืม ตัวเองกินข้าวยังตัวเองมองกล้องดีแต่ว่า ตัวเองกินข้าวยัง กินยังบ่เป็น บ่กินยังบ่เป็นบ่